ในช่วงดอกเบี้ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้ครับคนผ่อนบ้านอย่างเราเราจะจัดการยังไงดี เรียกได้ว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยอัตราดอกเบี้ยบ้านมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะนะครับซึ่งคนผ่อนบ้านอย่างเราเราก็พลอยซวยไปด้วยนะครับเพราะว่าเงินที่เราจ่ายเข้าไปในแต่ละบาทในแต่ละเดือนเนี่ยแทนที่มันจะไปตัดเงินต้นเพิ่มมากขึ้นกลับกลายเป็นว่ามันต้องไปตัดในฝั่งของดอกเบี้ยเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วมันจะมีเทคนิคไหนล่ะนะฮะที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้ในภาวะที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นแบบนี้ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับคือการทยอยจ่ายทยอยโปะเงินเพิ่มเข้าไปในแต่ละเดือนเนาะนะครับซึ่งต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่าดอกเบี้ยบ้านที่เขาคำนวณเราเนี่ยเขาคำนวณจากวงเงินต้นคงเหลือถูกไหมดังนั้นแล้วในแต่ละเดือนเวลาเรามีการโปะเงินเพิ่มหยอดเงินเพิ่มเข้าไปนะครับมันก็จะไปตัดฝั่งของเงินต้นเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้เราเนี่ยเสียดอกเบี้ยรวมๆแล้วเนี่ยต่ำลงไปด้วย ข้อที่สองนะครับคือคอยหาโปรโมชั่นอัตราดอกเบี้ยพิเศษนะฮะสำหรับหลายๆคนนะครับที่ผ่อนบ้านมาแล้ว สาม ปี ห้า ปีเนาะนะครับถึงแม้ว่าในช่วงนี้มันอาจจะเป็นภาวะที่อัตราดอกเบี้ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีโปรโมชั่นที่มาเป็นอัตราดอกเบี้ยพิเศษอีกนะครับซึ่งก็อาจจะมาในรูปแบบของการรีไฟแนนซ์ก็ได้ หรืออาจจะมาในรูปแบบของการ retention หรือขอลดดอกเบี้ยจากแบงก์เดิมนั่นแหละนะฮะก็ได้นะครับดังนั้นแล้วก็อย่าลืมคอยอัปเดตอัตราดอกเบี้ยอย่างสม่ำเสมอนะครับและข้อสุดท้ายข้อที่สามครับผมอย่าลืมที่จะคอยผ่อนอย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันมีช่วงที่มันขึ้นเนาะนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีช่วงที่มันลงด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่จ่ายอย่างสม่ำเสมอ คุณอาจจะทำให้ประวัติของคุณไม่ดีสุดท้ายแล้วในช่วงดอกเบี้ยเป็นแนวโน้มขาลง คุณอาจจะไม่สามารถที่จะรีไฟแนนซ์หรือว่าปรับลดดอกเบี้ยให้ถูกลงได้ครับ